นี่ฮะ โอ้สายดีนะปลานิลพี่อ้อมได้ อืมปลาขยงไซส์นี้เลยไซส์ดีอยู่นะปลาขยงดูดิ ปลาขยงนี่มายกฝูงเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันที่หมาย <laughs> เสียงรถวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายคลองลากค้อนครับหมายนี้จะอยู่ในเขต อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับน่าจะแถวอบตท่าไม้อะไรประมาณนี้ฮะเพิ่งมาถึงตอนนี้ก็จัดของเสร็จหมดเรียบร้อยละที่ใส่หน้ากากเพราะว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งมาฉีดยาฆ่าหญ้าไปครับกลิ่นมันแรงไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอตัวปลาหรือเปล่ากลิ่นยาฆ่าหญ้าแรงมากวันนี้ก็วันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะ สี่จุดห้า ครับตกเป็นไม้ตายสองตะขอสายเมนก็ สองจุดห้า สายหน้า สองจุดศูนย์ เป็น เอ็น ทู Tone ตาคิงคองจากร้าน Slayer Fishing ครับผมส่วนเหยื่อก็สุมหัวเหมือนเดิมผสมกับขนมปังปั่นวันนี้ก็จะปั้นเป็นเม็ดๆครับ ปั้นเป็นเม็ดแบบนี้ เพราะว่า ปลาเล็กค่อนข้างเยอะครับจากที่เห็นเมื่อกี้คือปลาเล็กขึ้นยุบยับยุบยับเลยไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า <laughs> เงินได้จัดของแล้วก็เลยเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเราจะบันเทิงหรือเปล่านะครับกับหมายนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นกันเลยดีกว่าครับ <coughs> โน่นพี่ออมนั่งตรงนู้น เราวันนี้เราจะขึ้นลงลำบากหน่อยแฉะตะลิ่งมันชันแล้วก็แฉะด้วยครับ <laughs> พอเริ่มตกปุ๊บผักตบมาปั๊บ เอออะไรเนี่ยลอยมาเต็มหน้าเลยผักตบ อืมตอนแรกไม่มีเลยครับ อืม เออมาแล้วปลาตัวแรกปลาหมาน ตะเพียนน้อยเดี๋ยวเก็บเป็นปลาหมานไว้ก่อน เก็บเป็นเฉลย นี่ครับ <laughs> ปลาหมานตัวแรกของเรา เดี๋ยวเก็บเป็นปลาเฉลยไว้ก่อน อืมพอเริ่มตกปุ๊บ ผักตบมาปั๊บ ไป อันไหนตักขึ้นได้ตักก่อนอันไหนตักไม่ได้เราจะดันทิ้งออกไปฮะ อืม ครับ ไปลุยกันต่อ ปั้นเม็ดแบบนี้ มีโทฟี่มาสักตัวก็ดีนะหมายนี้จะมีหรือเปล่า โอ้ ยาก ถอนครับ เฮ้ยโอ้ ตะเพียนตัวนี้ไซส์ดี ยังไม่ได้เปิดกล้องซูมทุ่นเลย เงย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  มาแล้วอื อืมนี่ตะเพียนไซส์นี้ได้ ได้อยู่ นี่ครับ ได้อยู่นะไซส์นี้ มาแล้วมาแล้ว เหมือนเดิม มาเร็วครับวันนี้ โอเคอยู่ หมายใกล้บ้านอีกหนึ่งหมายเลยเนี่ยคลองลากค้อน ถือว่ามาเร็วมาก ลงสองเม็ดได้ตัวทั้งสองเม็ดเลย ไป ถอนเนี่ย อืม ลงไปก็มีอาการเลย ไม่โดน มันไม่ได้ยกเนียนๆนะมันยกยิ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 กยกอ่ะ หืม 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 วัดดีกว่ามั้ง วัดก็ได้อยู่ด้วยอ๋อเป็นขยงครับ นี่เป็นปลาขยง อืมปลาขยงไซส์นี้เลยไซส์ดีอยู่นะปลาขยงดูดิ
มาอีกไหมเนี่ยไอ้พวกฉีดยา
ไม่รู้ เยอะมากครับวันนี้เขา ก็วันทำงานเขาอะเนาะ ผมน่าจะไว้ทุ่นสูงไปไหม แต่มันเผื่อปลาเล็กดึงจมนะฮะก็เลยตั้งไว้สูงหน่อย วัดก็ไม่โดน <laughs> มันยึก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  <laughs> วัดไม่โดนอ่ะ ปลาเล็กมาละ อืมปลานิล อู้ใสสวยเลย
ใช่ปลานิลเหรอ
อืม โอ้พี่อ้อมได้ปลานิล <laughs> ผมก็กิน โอ้โหเป็นปลาตะเพียน วุ่นวายน่าดู นี่ฮะ โอ้สายดีนะปลานิลพี่อ้อมได้ โอ้ ปลาเล็กมาแล้ว อืม ยังไงต่อ <laughs> ทุ่นดูดิ <laughs> ไม่อยากวัด วัดไม่โดน จะแหยงมันจิ๊กจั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 ก ไม่รู้ เนี่ย มาอีกหนึ่งตัวปลาขยง ไซส์นี้เลย อืม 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 <laughs> หลายเออแล้วเอายังไง ยังไง ถอน <laughs> ถอนขนาดนี้ โอ้ตายแล้ว ไม่หน่อยนะเนี่ยรูดขนาดนี้มันเยอะเกินไป วัดดีไหม ต้องวัดแล้วล่ะอาการอย่างนี้ นี่ <laughs> โอ้ยดูปลา ปล่อยครับตัวนี้ ตะเพียนน้อย ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนไซส์ดีนะตัวนี้ โอ้โหโอ้โห หลังจากที่ผจญปลาเล็กมาอยู่ ตอนนี้ก็ยังผจญอยู่ครับ <laughs> มีปลาตะเพียนหลุดมาก็ยังไซส์ประมาณนี้ ไซส์ดีอยู่แต่ว่าไม่ได้โตมากเท่าไหร่ฮะแต่ก็ยังโอเคนะ ปลาตะเพียน ไซส์มินิเหมือนเดิม ต้องมีเวลามากกว่านี้ อืมตัวนี้โตๆครับขยง โอ้ตาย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 บาเลอร์บาล่า นี่ฮะตัวนี้ไซส์ ไซส์ดีเลยตัวนี้ ต้องใช้ผ้าจับแล้วไม่ประมาท เมื่อกี้โดนปลาขยงทิ่มมือครับ <laughs> เดี๋ยวต้องเอากาวสองหน้าแปะไว้เลย ไม่ใช่ทิ่มเฉียวๆนะครับทิ่มแล้วก็ปักคาเลยปลาดิ้นกระเดวกระเดวเลยครับโอ้ปวด ตอนนี้เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน จะได้กินยา ปวดปวดมาก เดี๋ยวกินข้าวแล้วจะได้กินยาแก้ปวดครับนี่ฮะเมนูของเราวันนี้ <laughs> ข้าวเหนียวหมูฝอยแล้วก็ไก่ทอดส่วนพี่อ้อมนั่งนู่นพี่อ้อมก็ข้าวไข่เจียววันนี้แยกกันกินฮะมันเดินไปหากันลำบากแล้วก็ข้างล่างมันแฉะเลยแยกกันกิน หมูฝอย <laughs> ปวดยิ่งมากเลยเดี๋ยวกินข้าวแล้วจะกินยาก่อนไม่ไหว คนที่โดนจะเข้าใจครับมันปักเข้าไปจนคาเลยอ่ะ ตอนดึงออกมารู้สึกเลยว่าเนื้อข้างในมันฉีกกึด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 ออกมาเลยเพราะว่ามันมีเงี้ยงใช่ไหมเงี้ยงแล้วมันก็เป็นหยัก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 อ่ะตอนดึงรู้สึกเลยว่าเนื้อมันกึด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 ออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ เลือดสาดเลย <laughs> ไก่ทอดครับ อืม นะฮะกินข้าวกันก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ หืม จุ่มพวก อืมหนึ่งตัว ยังไม่เจอใช้ตัวแต่ทีนี้ก็ กำลังทอดฮะทีนี้ นี่ฮะ ไซส์ดีนะปลาตะเพียนก็ ไม่โตมากเท่าไหร่แต่ก็ไซส์กำลังอร่อย อืม <laughs> เอาหลุด โอ้ยตกยากก็ทีนึงแล้วเองมันหลุดอีก <laughs> ผักตบก็กวน โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ถือว่าสนุกสนานครับวันนี้ <laughs> โอ้ยลิ้นแข็งๆหน่อย <laughs> เป็นร้อนในต้องอมลิ้น <laughs> ไม่ได้ขายโตเกียวนะ
มีรสเนยนม มีรสนูเทลล่า มีรสเนยถั่ว
<laughs> อมลิ้น นะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ปลาที่เราได้ทั้งหมดกันวันนี้ครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ฮะ นี่คือปลาที่เราได้ทั้งหมดวันนี้ครับ ก็จะเป็นปลาตะเพียนกับปลาขยง ปลาขยงนี่มายกฝูงเลย แล้วก็มีปลานิลไซส์สวยๆมาหนึ่งตัว ที่เหลือก็ตะเพียนกับขยงทั้งนั้นเลยฮะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วครับท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะอืม <laughs> ส่วนคลิปหน้าไปมองทุ่งกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ